Touch me, save my life, come on and turn me on. I'm too young to die, come on and turn me on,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  turn me on.
ว้าวสาวหน้าสวยแห่งวิกหมอชิตมาสะกิดใจหนุ่มๆกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคิวนี้เป็นนางเอกสาวทับทิมที่ชิมไม่ได้แต่ชมได้อย่างเดียวนะคะต้องขอบอกเลยค่ะว่าทับทิม อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์นั้นเป็นดาราสาวแถวหน้าของช่อง7ที่ฝีมือของเธอเด็ดอย่าบอกใครเหมือนกันเรียกว่าชีเป็นคนมีของพอได้ลองบทบาทเลิศเลิศแรงๆแสงออร่าก็เปล่งรัศมีจนณตอนเนี้ยชีเจิดมากๆเลยล่ะค่ะ
Oh, you make it right. My temperature is super high. If I scream, if I cry, it's only 'cause I feel alive. My body needs a hero, come and save me. Something tells me you know how to save me. I've been feeling real low, oh, I need you to come and rescue me.
พูดถึงในแบบตั้งแต่อดีตเริ่มแรกเข้าวงการตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เข้าวงการตั้งแต่อายุประมาณ 14 ย่าง 15 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราเริ่มจากงานถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอพี่ๆโมเดลลิ่ง ก็จะมีการแบบไป cast โฆษณา ก็จะได้แบบจากถ่ายนิตยสารก็มาถ่ายโฆษณา ถ่าย MV เป็นพิธีกรอะไรเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายก็คือได้มีโอกาสมา cast ที่ช่อง 7 แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับช่อง 7 ค่ะ
ค่ะก็มาเริ่มเล่นเรื่องแรกเรื่อง
เรื่องรักแท้แก้ได้ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะตั้งแต่เรื่องแรกเริ่มขึ้นเลย
ใช่โหเรื่องแรกก็ได้เปลี่ยน character ตัวเองเลยตั้งแต่เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแตกต่างกันจากการเล่น MV หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้เสียงจริงการแสดงสีหน้าท่าทางอารมณ์คือทุกอย่างเลย แล้วก็ในเรื่องของบุคลิกภาพคือมันเหมือนแบบภาพมันใช้เยอะกว่าใน MV อย่าง MV มันตัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมีการปรับตัวช่วงแรกๆนิดนึง แต่ว่าโชคดีค่ะที่พี่ๆทุกคนแบบน่ารักหมดเลยทำให้การทำงานเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ได้แบบรู้สึกเกรงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เจ็บมากไหมคะ
ไม่ต้อง
แก้วขอโทษค่ะ แก้วไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าสะใจกันแน่
แก้วไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพี่จริงๆนะคะ แก้วแค่อยากจะให้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นอะว่าพี่มีพลังวิเศษ แล้วทำไมพี่ถึงปล่อยให้เศษแก้วบาดมือพี่ล่ะคะ ทำไมพี่ไม่ใช้พลังจิตของพี่อะ
ลำธารนี่แหละเร็วที่สุดเชื่อหม่ามี้
ยังไงอ่ะแบบเนี้ย
ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลย
เกิดอะไรขึ้นที่ลำธารอ่ะ
หางยาว มีคนกำลังจะยิงหางยาว อย่ายิงนะ
ยิงมันยิงมันยิงมันเลยยิงยิงมันเลยยิง
หางยาว
ยิงมัน
มาเมีย อยากขอลองไปตรวจใจ ว่าเธอมีฉันหรือเปล่า อยากเฝ้าดูแลจิตใจไม่ให้เธอต้องช้ำ ว้าวว้าวอยากจะขอให้เธอเข้าใจ ว่าใจฉันนั้นรักมากมายถึงไหนหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนอดทนไว้สู้เพื่อรักเธอ แต่นายตำรวจตรวจหัวใจ Oh yeah
พูดถึงพอเราเข้ามาในวงการปุ๊บเนี่ยค่ะอะไรที่ให้กับเราบ้างคะในวงการ
หลายอย่างนะคะจริงๆก็ที่เห็นได้ชัดก็คือการที่เราได้รู้จักคนมากขึ้นรู้จักคนหลากหลายประเภทอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเข้าใจในการแบบ ใช้ชีวิตในสังคมว่าเราควรจะปรับตัวยังไงเวลาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องวินัยการทำงานก็จะได้เยอะเพราะว่าการทำงานตรงเนี้ยต้องใช้เรื่องของการตรงเวลาสำคัญมากเนื่องจากเป็นงานที่แบบทำงานกันเป็นส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลานัดก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเสียไปอาจจะทำให้แผนงานทั้งหมดหรือว่ามีความเสียหาย
ค่ะ
ของกองถ่ายเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีวินัยการตรงต่อเวลา
มีใครเป็นไอดอลของเราบ้างไหมคะในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย
รุ่นพี่ก็มีหลายคนนะคะมีพี่นุ่นวรนุชมีพี่ยุ้ยเจนันท์พี่อ้ำพัชราภาอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันกับพี่อ้ำกับพี่ยุ้ยใช่ไหมคะก็ดู
ค่ะ
ในเรื่องของทั้ง เวลาการทำงานที่อยู่ที่กองเป็นยังไงการแสดงเราก็แบบมีแอบเก็บเทคนิคมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของการวางตัวก็ดูพี่ๆเขาเป็นแบบอย่างค่ะ
บาลาชูบาชู ไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอวันเธอลักล้นใจ Yeah แต่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
พินถามจริงๆเหอะ ใจของพี่เสียเนี่ยยังฝักใฝ่อยู่กับ นางน้ำเน่านั้นใช่ไหม
ไม่
พินไม่เชื่อ เพราะว่าตอนนี้พี่เสียอยู่ในร่างของไอ้ปลาใหญ่
นี่สายพิน พูดกับเขาเนี่ยเอ่ยถึงเขาดีๆก็ได้
พี่รู้สิ เวลาพินพูดถึง ตาคนนั้นทีไรเนี่ยมันต้องขึ้นไอทุกทีเลย ดูเข้ากันเข้ากันเดียว
แค่นี้ความสวยไม่กินขาดอีกเหรองั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเติมก่อน
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแล้ว งานจะเริ่มแล้วรีบๆไปเถอะพี่
เออสตาร์ทรถเลย มา
พี่บาน น้ำมันหมด
ฮะ น้ำมันหมด
พอเราเข้ามาสู่วงการบันเทิงเนี่ยมันมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีในเรื่องของแบบข่าวดีเรารู้สึกยังไงกับมันบ้างอะ
ก็ Happy นะคะถือว่า เป็นอะไรที่ดีกับเราแล้วก็ถือว่ามีคนคอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วข่าวเสียล่ะคะ
สำหรับข่าวที่ไม่ดีทับทิมคิดว่าทับทิมอยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่าว่าการที่เราทำงานตรงนี้มันก็ต้องเจอทั้งเรื่องที่ดีทั้งเรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้คือถ้าเรามีความเข้าใจธรรมชาติของวงการว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะโอเคจะไม่ได้รู้สึกแบบมากดดันตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่าค่ะในเรื่องของข่าว
ฉันไม่อยากให้แยงแก ฉันไม่อยากให้แกมาถูกตัวฉัน ปล่อย แกมันไม่ใช่แม่ฉัน แกมันเป็นแค่คนใช้ ฉันต้องการให้คุณแม่เท่านั้นปล่อย ไม่ ฉันไม่ปล่อย ไม่ปล่อยใช่ไหม ไม่มีทางเลือกแล้วนะคะ
เป็นเวรหรือกรรมดวงฉันนำและให้ต้องมาพบ เป็นเวรหรือกรรม ดวงฉันนำและให้ต้องมาพบ ตัวเธอช่างมีครบความจนความเชยเลยนั่น
พูดผีสังขารเดี๋ยวเธอสักวันได้ฉันเป็นแฟน
โถ ช่างกล้าเนาะดูก่อนเจ้าโทนเอ้ย ฟ้ากับเหวเลยนะโทน
เนื่องจากทับทิมมาถึงณปัจจุบันนี้แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงเนี่ยคิดว่าจะปรับปรุงการแสดงหรือว่าอะไรเงี้ยจะแบบว่าหาอะไรเพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติมอะไรอีกไหมนอกจากนี้
ก็คงมีเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ทับทิมว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะคะก็ค่อยๆเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆอย่างในเรื่องของการแสดงตอนนี้ก็คือเหมือนกับ เราได้มีโอกาสทำงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นพวกเทคนิคหรือว่าการแสดงต่างๆมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆ
แกงส้มผักรวมครันครบ ช่วยทางระบบขับถ่ายแกงเลียงก็ผักมากมายฟักทองช่วยให้สายตาดีประโยชน์ของอาหารไทยทำให้คนไทยแข็งแรงทุกที ครัวไทยไปสู่ครัวโลกฝรั่งบริโภคบอก happy อ้าว happy happy มีน้ำพริกไม่น้อยร้อยพ่อพันแม่ทำตามกระแสโบราณโบราณสรรพคุณสมุนไพรให้ประโยชน์เรตติ้งพุ่งโรดโภชนาการภาคเหนือกลางใต้และอีสานน้ำพริกรับประทานกันทั่วไปกินแล้วสดใสสาบสาร้อยพ่อพันแม่ก็สุดแล้วแต่จะตั้งชื่อกันจนบางครั้ง ยังแอบเพ้อ อยากเดินเคียงเธอตลอดไป หากฉันต้องล้มเธาไร หนทางยาวไกลไม่หวั่นไหวเพราะใจเรารักกัน หากฉันต้องท้อเท่าไร ไม่กลัวทั้งนั้น แค่เพียงเรามีกันก็สุขใจ
มีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับไหมคะที่ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นยัน
<laughs> ได้ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่คอยติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจคอยสนับสนุนทับทิมตลอดนะคะอย่างมีบางคนเหมือนกันก็คอยบอกมาว่าติดตามตั้งแต่สมัยเล่น MV แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงทุกๆคนที่ อาจจะเพิ่งมาได้เห็นทับทิมในบทบาทละครต่างๆแล้วก็ชอบบทบาทนั้นถึงเริ่มติดตามผลงานทับทิมมาก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ติดตามกันแบบนี้ต่อไปนะคะคอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทับทิมด้วยค่ะรับรองว่าทับทิมจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ